เราใช้ต้นทุนจากวันนี้ทำให้มันดีขึ้นได้ แล้วมันก็จะเป็นแบบเหมือนการเรียนรู้ที่มันก็ไม่มีวันจบแล้วเราก็โอเคกับแบบนั้นนะ ชื่อแชมป์ ทีปกร วุฒิพิทยามงคลครับ เป็นนักเขียน columnist แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งสำนักข่าวออนไลน์ชื่อ The Matter ครับผม ยุคนี้มันมันเปิดโอกาสให้เราทดลองได้โดยที่เออสมมติว่าถ้าทดลองแล้วมันไม่ work ก็ไม่ได้ใช้ต้นทุนอะไรมาก จริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่ยังตอนตอนยังเด็กเลยนะฮะ คือตอนเด็กผมก็เขียนการ์ตูน ก็วนให้เพื่อนอ่าน แต่ตอนเพื่อนอ่านผมก็ดูสังเกตสีหน้าเขาไปด้วย แล้วผมก็จะแบบเออจะชอบถ้าผมเขาขำตรงที่เราเอออยากให้มันขำ ก็คือผมชอบเวลาที่เขาเห็นคน interact กับผลงานที่เราทำ ตอนนี้บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันทดลองแบบนี้ได้ง่ายขึ้นมาก เราจะเห็น reaction ของคนทันทีเลยว่าเออเห็นด้วยกับเราไม่เห็นด้วยกับเรา เพราะว่าอะไรอะไรอะไรแบบนี้ แล้วการที่เรามี feedback ตลอดแบบนี้ทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ง่ายขึ้น ในอดีตผมเคยทำเพจการ์ตูน ซึ่งบางอันมันก็คนแชร์เยอะมากเลย คนชอบ บางอันมันก็ไม่ไปเลย แต่ว่าเราก็โอเคไงฮะ เพราะว่าเราได้รู้ว่าโอเคมันมีแบบที่มันไม่ไปนะ แบบที่คนไม่ชอบนะ เราก็กลับมาปรับวิธีการสื่อสารของเราให้มันโอเคมากขึ้น คือถ้า work ทุกครั้งนะ ผมจะรู้สึกว่าไม่ใช่แล้ว นี่ต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างแล้ว เมื่อก่อนคือเราจะรู้สึกว่าต้องรอให้เราเก่งที่สุด คือทำออกมาแล้วดีหรือไม่ดี ดีกว่าไม่ได้ทำอ่ะ ดีกว่าไม่ได้ทำ คือสมมุติว่าถ้าบอกว่าจะเขียนหนังสือจะเขียนหนังสือมาสิบปีแล้วไม่ได้เขียนอ่ะ มันก็เป็นหนังสือที่ดีในหัวคุณอย่างเดียวอ่ะ ถ้าคุณเขียนออกมาอย่างน้อยมันเป็นหนังสือที่ห่วยแต่เป็นหนังสือที่จริงไง เหมือนกันนะฮะเวลาที่เราทำสื่อใหม่ๆ อย่างเช่น The Matter ครั้งแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยคนอ่านเขาต้องการแบบนี้ แล้วก็เรารู้สึกว่าเรื่องที่เราพูดมาอาจจะเป็นเรื่องยาก แล้วคนอ่านจะรับไหม แต่ว่าถ้าไม่ทำอ่ะก็ไม่มีวันรู้ พอเราทำอ่ะเออมันก็เป็นการหาคำตอบร่วมกันระหว่างตัวเราเองที่เป็นสื่อกับระหว่างคนที่รับสื่อครับ ครั้งแรกอะฮะมันกลัวอยู่แล้ว มีแต่ความไม่มั่นใจอะฮะมีแต่ความเกรง มีแต่ความมีแต่ความรู้ว่าตัวเองไม่เก่ง แต่ว่าทุกอย่างที่ทำในตอนนี้ในทุกๆวันน่ะมันเป็นต้นทุนสำหรับพรุ่งนี้ฮะ ครั้งที่สองก็ต้องดีกว่าครั้งแรก ครั้งที่สามก็ต้องดีกว่าครั้งที่สองอะแล้วเราควรจะรู้สึกดีด้วยซ้ำที่เราเห็นว่าตัวเองแบบมีข้อไม่ดีตรงไหนบ้าง เพราะว่าเราจะได้รู้ไงว่าโอเคมันต้องปรับตรงนี้นะ ถ้าเรามองว่าแบบชีวิตมันคือแบบเราต้องเดินเดินเดินไปถึงจุดหมายแล้วก็จบแล้วก็พออะไรอย่างเงี้ย เมื่อนั้นเราอาจจะไม่สนุกเลยก็ได้นะ เพราะว่าเดินจบแล้วก็โอเค ทุกอย่างคงที่ เอ้ย อย่างนั้นไม่รู้จะทำไปทำไม แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าวันนี้เราทำพรุ่งนี้เราทำดีขึ้นเงี้ย โอเค happy